ฮัลโหล สวัสดีค่ะนะคะ โอเค สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ตัวเราตัวขับเคลื่อนนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ไลฟ์เฮาฉลามเทรดกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วสวัสดีทักทายเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ โอเค กราฟอยู่ตรงโซนต้านหนึ่งของพวกเราอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวคือดูคืนนี้ก่อนนะคะ ใครสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วสวัสดีทักทายเลยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ด้วยความที่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ มีเลือกตั้งนะคะของประธานาธิบดีนะคะ ของสหรัฐอเมริกาค่ะพรุ่งแบบคืนนี้เดี๋ยวลองดูว่ารอดูนะคะว่ากราฟนะคะ ใครเข้ามาแล้วสวัสดีทักทายเลยนะคะ ว่าคืนนี้นะคะทิศทางของกราฟจะไปยังไงต่อนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอม สวัสดีค่ะนะคะ โอเคค่ะนะคะ มาดูกันค่ะว่านะคะ คืนนี้นะคะทิศทางของกราฟนะคะ จะไปยังไงนะคะ ด้วยที่พรุ่งนี้นะคะ มีการเลือกตั้งนะคะ ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ โอเคค่ะ เข้ามาแล้วสวัสดีทักทายเลยนะคะ สวัสดีทักทายเลยนะคะ วันนี้นะคะ หัวข้อนะคะ ตัวเรานะคะ คือตัวขับเคลื่อนแล้วขับเคลื่อนยังไงนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาฟังกันนะคะ บอกเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวป๊อปดูกราฟเบื้องต้นให้ก่อนนะคะ ว่าไปในทิศทางไหน โอ้ยยังอยู่ต้านหนึ่งอยู่ โอเคค่ะ ตรงดูนะคะว่าตรง time frame H1 ของพวกเราเนี่ยนะคะ กราฟอะค่ะ เป็นทรงกรอบ sideway ใหญ่มากเลยนะคะเว้ยขอโทษค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ ตึ๊ดๆนะคะ คืนนี้กราฟอาจจะวิ่งจวดจ้าดนะคะ หรือไม่วิ่งเลยเดี๋ยวดูกันก่อนนะคะ เพราะว่าประเทศนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกาเขาเป็นประเทศมหาอำนาจค่ะ เขาแบบว่านี่เนาะเขาแบบ มีการเลือกตั้งค่ะ เพราะว่าทองคำนะคะ ที่เราเทรดกันนะคะ ทองคำนะคะ คู่กับเงิน USD นะคะ คือเงินสหรัฐอเมริกานั่นเองเนาะ โอเคค่ะ ถ้ากราฟนะคะ ไหนๆเข้ามาแล้วเดี๋ยวป๊อปวิเคราะห์ให้นะคะ เพราะวันนี้นะคะไม่มีข่าวกล่องแดงนะคะ แล้วเป็นวันจันทร์อีกนะคะ กราฟวิ่งน้อย แต่ด้วยพรุ่งนี้นะคะ มีการเขาเรียกว่าการเลือกตั้งของประธานาธิบดีค่ะ โอเค ถ้ากราฟหลุดขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็คือหลุดขึ้นไปเลยแบบนี้เนาะ เล่นเทคนิคขัดใจของเราไปเลยนะคะ ป๊าบ แบบนี้ค่ะ ปึ๊บ นี่นะคะ มาถึงก็คือวิเคราะห์กราฟให้เลยค่ะ พุ่งมาเดี๋ยวจะได้พูดแบบทีเดียวเนาะ อะไรแบบนี้ค่ะ โอเค ปั๊บ แบบนี้ กับกราฟมาแบบนี้ค่ะ ปึ๊บ นะคะ ปั๊บ แบบนี้ แล้วก็ย่อเด้ง เดี๋ยวดูก่อนค่ะคืนนี้ เพราะตอนกลางวันนะคะ เพราะตอนกลางวันเรา เพราะตอนกลางวันนะคะ มี เขาเรียกอะไร กราฟไม่ได้ไป ไม่มาไหน มา ไม่ไปไหนมาไหนนะคะ เวลาถ้ากราฟนะคะ เป็นทรงแบบนี้ เวลากราฟไม่ไปไหนมาไหนเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเหมือนเขาชาร์จพลังแล้วเขาจะเลือกทางแล้วก็วิ่งไปทิศทางนั้นเลยนะคะ สามารถ เทรดเทคนิคขัดใจได้นะคะ อย่างถ้ากราฟจะขึ้นไปนะคะ สามารถเทรดเทคนิคขัดใจได้ ดูแรงกราฟก่อนนะคะ เวลากราฟเขาชาร์จพลังแบบนี้ค่ะ แต่เขาไม่ขึ้นเนาะ เขาก็จะมาแบบนี้จาก 43 มา 27 โอ้ ถือว่าเยอะอยู่นะคะ นี่ สัปดาห์ที่แล้วผ่านพ้นตลาด Non-Farm มาแบบว่าช่วงสัปดาห์ข่าวแบบแรงๆมาอย่าง สวัสดีค่ะพี่มิก โอเค โอ้ พี่มิก เดี๋ยวส่ง อีบุ๊กให้นะคะ อีบุ๊กให้นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ พี่พิเชษนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เนน สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ เห็นหน้าพี่พิเชษแล้วนึกถึงอีบุ๊กเลยค่ะ แบบว่าวันนั้นพอช่วงนี้นะคะ ป๊อปมีการส่งอีบุ๊กเข้าไปในห้องนะคะ เรื่องใหม่แล้วนะคะ เรื่องใหม่แล้ว ลองไปอ่านได้นะคะ รถบัสพลังชีวิตค่ะ รถบัสพลังชีวิตเนาะ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ ดู โอเค อันนี้ทิศทางเนาะ โอเคค่ะ ถ้ามารับหนึ่งเนี่ย เขาจะดีดก่อนนะคะ กราฟวันนี้ไซด์เวย์ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ 2แผนค่ะ อันนี้มาถึงนี้เด้งก่อน เด้งก่อนนะคะ ตรง 30 น่ะ เด้งก่อน โซนนี้ ยังไงรับ1ของพวกเราก็เด้งก่อนค่ะ เด้งก่อนแล้วก็ลงต่อ แต่ว่าถ้าเขาไม่ลงเขาก็ไซด์เวย์อยู่โซนนี้นะคะ เราเป็นสายเทคนิคนะคะ เราเทรดตามเทคนิคเลยเนาะ โอเคค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันพรุ่งนี้มีเลือกตั้งนะคะ ประธานาธิบดีจำไว้นะคะ คืนนี้กราฟอาจจะมีการวิ่งอยู่ เราต้องดูหน้างานด้วยนะคะ ดูหน้างานด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นประเทศมหาอำนาจนะคะ เขาจับตามองกันมากๆเลยนะคะ เรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยค่ะ นะคะ รอดูทิศทางนะคะ เพราะว่า แบบว่าเศรษฐกิจเขาเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจทั่วโลก แบบเขาเรียกเป็นประเทศมหาอำนาจเนาะ เขาก็เลยแบบดูแบบผู้คนจับตาจ้องมองไปแบบประเทศเขามากๆเลยอะไรแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะ ป๊อปให้แผนไปแล้วเนาะ แผนแรกนะคะ ถ้ากราฟขึ้นดันขึ้นนะคะ ดันขึ้นแบบ 27 นะคะ สัก 45 ก่อน เพราะว่าโซนที่จริงอะ ตามเทคนิคขัดใจเราอะ 2 27 นะคะ 2744 อะไรแบบนี้มันก็คือดันขึ้นไปได้แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าดูทิศทางกราฟก่อนนะคะ บางทีแบบ เพราะว่าด้วยความที่นะ ตอนวันพฤหัสอะ กราฟเขาสไลด์ลงมาเยอะมากนะคะ เขาก็เลยชี้เป็นตัวนี้มันก็เลยชี้ว่าต้องกราฟต้องกดหัวลงแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วด้วยความว่านะคะ อันนี้ก็เป็นวันจันทร์ด้วยเนาะ แล้วก็วันศุกร์นะ วันศุกร์นั้นก็มี Non-Farm นะคะ วันนี้ sideway แบบว่า sideway ปกติ โดยปกติตลาดเช้าบ่ายของเรานะคะ ก็คือ ตลาดบ่ายเนี่ยคือต้องไปแบบต้าน2รับ2อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วแบบวันนี้ไม่ไปนะคะ sideway ถ้าคืนนี้ถ้าวิ่งนะคะ ถ้าเขาวิ่งเขาก็อาจจะวิ่งจวดจ้าลองดูก่อนนะคะ คืนนี้คืนเขาเรียกคืนมาหอนแห่งคืนแห่งการจะเลือกตั้งอะไรแบบนี้ค่ะ ลองดูจับตาเนาะ โอเคค่ะ นะคะ ก็ แชร์กันนะคะ เรื่องว่าตัวเราคือตัวขับเคลื่อน แล้วขับเคลื่อนยังไงนะคะ ขับเคลื่อนยังไงเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ก่อนไปเนาะ กราฟนะคะ 27 นะคะ สัก 45 เหนือขึ้นไป 2745 ค่อยนะคะ ค่อยบายนะคะ 2745.50 ประมาณนี้ค่ะ 2745.50 ค่อยบายไปตามเทคนิคขัดใจนะคะ ด้วยความที่เป็นตลาดอเมริกานะคะ แรงเขาแบบว่าแรงเยอะเราให้ดูทิศทางดูแรงกราฟดูทรงเขาก่อนนะคะ ถ้าเหนือนะคะ 2475 ขึ้นไปนะคะ ค่อยบายตามนะคะ ค่อยบายตามขึ้นไปนะคะ ส่วนถ้าแบบว่ากราฟนะคะ ลงมาปุ๊บนะคะ เขาจะมาเด้งนะคะ เด้งแรกนะคะ ก็คือ buy นะคะ รอ buy นะคะ ก็คือ 27 นะคะ 2730 นะคะ โซนนี้เนาะ 2 แผน แล้วก็เด้งก่อน แล้วก็ถ้าเขาไปต่อหรือว่าเลือกไปแบบทางไปยาวๆเลยแบบนี้ค่ะ ก็ค่อยแบบตามเทคนิคขัดใจเราไปเรื่อยๆได้นะคะ แต่ต้องดูแบบว่าตอน สองทุ่มครึ่ง สามทุ่ม สี่ทุ่มก่อนช่วงนี้ค่ะ โอเคค่ะ นะคะ ก็นะคะ ตัวเราคือตัวขับเคลื่อน แล้วขับเคลื่อนยังไงใช่ไหมคะ ป๊อปบอกก่อนว่านะคะ ตัวเราอะ โอ้ คือแบบ แทบจะ 90% เลยแหละค่ะ ในการที่เราแบบ การที่เรามาทำอาชีพนี้นะคะ มาทำอาชีพการเทรดอะค่ะ มาทำ อุ๊ยแบบป๊อปบอกเลยว่านะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรหลายๆอย่าง อันนี้แบบใครอยู่ในไลน์นะคะ ก็แบบแชร์ให้ฟังว่ามีหลายๆอย่างมาทดสอบนะคะ ความเป็นตัวเป็นตนของเราอะไรแบบนี้หลายๆอย่างมากๆเลยนะคะ แล้วป๊อปบอกว่าเอ้ยสุดท้ายอะ คนที่สามารถพา move ตัวเราไปได้ ก็คือตัวเราว่าเราอะจะเลือกหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะพี่ออย สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ผู้โชคดีนะคะ ลัคกี้นะคะ Good luck นะคะ แค่แบบว่าชื่อ Facebook ก็ Good luck แล้วนะคะ ค่ะ แบบว่าตัวเรานะคะ คือตัวขับเคลื่อนนะคะ มาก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 เลยค่ะ ป๊อปกับแบบ ให้ตัวเราอะมากมากมากเลย บางนะคะ ป๊อปเล่าให้ฟังว่า บางทีบางจุดอะ เรามีจุดที่แบบหลงลืมว่าตัวเรานี่แหละ มันคือตัวที่เราสามารถบิดไปทางซ้ายหรือทางขวาได้ หรือเอนไปตามกระแสน้ำได้ หรือไหลไปตามทิศทางไหนก็ได้แบบนี้ค่ะ ตัวเราอะ การที่เราต้องกลับมารู้จักตัวเอง การที่เราแบบกลับมาอะไรแบบรู้ไหมคะ รักอะไรก็ไม่เท่ารักตัวเอง รู้อะไรก็ไม่เท่าจากกับการรู้จักตัวเอง แบบป๊อปว่าแบบมีความสำคัญมากๆ ตัวเราอะค่ะ คือแบบสุดท้ายอะการกลับมาอยู่ที่ใจหรือกลับมากับตัวเองอะ ยืนหยัดกับตัวเองอะค่ะ ป๊อปมีช่วงในช่วงที่หลงลืมกับการที่เราอะ เคยเอาแบบตัวเองไปผูกหรือยึดติด กับบุคคลนั้นบุคคลนี้นะคะ หรือว่าบางทีอะด้วยความที่ต้องบอกก่อนว่า เนี่ยแบบเด็กจนโตมาแบบเนี้ยเราบางทีเราอาจจะถูกสั่งสอนว่าเฮ้ยนี่นะเป็นเด็กนะหรือว่าเป็นแบบนี้นะ1 2 3 4มาใช่ไหมคะการที่แบบการใส่ถูกหรือถูกปลูกฝังมาหรือการเติบโตของเรามาแบบเนี้ยเราก็จะถูกใส่มาว่าแบบนี้แบบนี้แล้วบางสถานการณ์อะ ที่จริงอะรู้ไหมคะว่าตัวเราอะสามารถยิ่งใหญ่ตัวเราสามารถเป็นได้กว่ามากที่ตัวเราเป็นเราสามารถกำหนดว่าชีวิตเราไปในแบบเราอยากโตไปแบบไหนอยากเห็นหน้าตาของรูปแบบแบบไหนเราอยากเป็นคนยังไงเราอยากเป็นรูปแบบแบบไหนเราสามารถกำหนดตัวเราได้ทั้งหมด เราไม่จำเป็นต้องเอาปัจจัยของคนอื่นหรือข้างภายนอกอะค่ะมาเป็นตัวกำหนดหรือบ่งชี้หรือชี้วัดได้ทั้งหมดอย่างเช่นทำอาชีพการเทรดใช่ไหมคะว่าเฮ้ยเราอยากเป็นแบบคนนั้นอยากเป็นคนนี้ใช่ค่ะสามารถยกเขาเป็น idol ได้ สามารถทำให้เขาว่าเฮ้ยแบบเนี้ยนะเราอยากเป็นแบบคนแบบนี้ได้แต่เราอะก็ต้องกลับมาที่ตัวเองเหมือนกันว่า บางแบบว่าเฮ้ยเป็นแบบนี้พี่เขาคือ idol พี่เขาเป็นแบบนี้นะเราอยากเดินตามแบบนี้ แล้วบางทีอะการที่เราเหมือนหลงลืมเราเอาใจของเราอะออกไปข้างนอกเหมือนเวลากราฟอะกราฟมาอะไรแบบเนี้ยค่ะ รู้ไหมคะแล้วก็ป๊อปก็ตกผลึกอีกอันหนึ่ง เวลาที่กราฟอะกราฟเหมือนกัน หน้าตากราฟเหมือนกัน จังหวะเดียวกัน เหมือนกันหมด แต่ท่วงท่าท่วง ลีลาหรือการเข้า หรือจังหวะความถนัดความเคยชิน ก็แตกต่างกัน ทั้งๆที่กราฟวิ่งช่วงวินาทีนั้นเหมือนกัน แต่แต่ละคนสามารถทำกำไร สวัสดีค่ะนะคะ สามารถทำกำไรนะคะ ได้แบบในสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุด ตัวเราสามารถเป็นคนที่ตอบตัวเราได้ดีที่สุด ตัวเราอยากเป็นรูปแบบหน้าตาแบบไหน ตัวเราเป็นตัวกำหนดชี้วัด อยากให้เป็นคนร่าเริง ก็สามารถบอกเป็นคนร่าเริงได้ บางทีเราเป็นจุดที่แบบเราอยากเป็นแบบนี้ ต้องการให้สังคมยอมรับแบบนี้ เราอยากไปในรูปแบบนี้ แล้วบางทีการที่เราอาจจะหลงลืมตัวตนเราไปเองอะ เราก็จะไหลไปตามน้ำตามกระแสนั้น แต่วันหนึ่งถ้าเรากลับมาอยู่กับตัวเองแล้วโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ เหมือนแบบอย่างเทคนิคของเราใช่ไหมคะ ในเฮาฉลามเทรดอะมีถึง4เทคนิคเลย ทุกคนกลับไปเลือกได้เลยว่าตัวเองถนัดสิ่งไหนที่แท้จริง แล้วก็เลือกในเส้นทางนั้น แล้วก็ลุยทำการบ้านต่างๆค่ะ บางห้วงเวลาป๊อปเข้าใจนะว่า เฮ้ยแบบมาเทรดหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ ตอนแรกๆอะ ทุกคนที่มาเทรดอะ อยากจะบอกมากๆเลยค่ะว่า ถ้าวันหนึ่งอะ อันเนี้ยคือบอกจากความอันเนี้ย สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ วันหนึ่งอะค่ะที่มาเทรดอะ สิ่งแรกอะที่ป๊อปอยากบอกเลยว่า ให้เลือก ให้แบบยอมเสียเงินสัก แบบในจุดที่เรารับได้ แล้วซื้อคลาสเรียนนะคะ ในสิ่งแรกที่ป๊อปอยากแนะนำเลย เวลาแบบเข้ามาในการเทรดเนี่ย สิ่งแรกนะคะ คือยอมเสียเงินเรียนสักคลาสเรียนหนึ่ง เพื่อเราจะได้มี skill นั้นอะ ให้ได้ติดตัวของเรา แล้วเวลาเราตอบตัวเองได้หรืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วแต่เป็นปกติ อันเนี้ยก็ไม่ได้ว่าใครผิดหรือว่าใครถูกนะคะ เป็นปกติ เพราะว่าการที่ทุกคนอ่ะจะมาเจอกันอย่างวันนี้ในหอฉลามเทรดทุกคนมาเจอกันอ่ะ เราก็เชื่อว่าทุกคนอาจจะไปแบบเจอเป็นร้อยๆ เป็นพันๆโค้ช หรือแบบเป็นตั้งเยอะอะไรแบบนี้ค่ะ แต่สุดท้ายอ่ะ เราเลือกสักหนึ่งอย่าง แล้วก็ลองแบบ ลองปักหมุดหรือปักเส้นชัยตรงนั้นอ่ะ แล้วเรียนอ่ะ อันเนี้ยป๊อปให้ความสำคัญมาก ป๊อปเคยได้ยินนะคะว่า บางคนเข้ามาในการเทรดแล้วก็บอกว่า วันเนี้ยจะมาเติมเงินเพื่อเรียนรู้ เอา เขาเรียกว่าไง เอาเงินน่ะ เอาเงินของตัวเองในกระเป๋าตัวเองอ่ะ เพื่อมาแบบ เทสให้รู้ หรือว่า ต้องการที่แบบว่าเหมือนต้องการลองตลาดเองอ่ะ เพื่อต้องการให้ตกผลึก แล้วป๊อปชอบมากเลยไปอ่านหนังสือประโยคนึงว่า คนที่เขา ชาญฉลาดอะเขาอะสมมุติว่าคนนั้นอะเขาย่นระยะความสำเร็จมาให้แล้ว หรือว่าเขาไปลองผิดลองถูกมาให้แล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาอะก็เลยมาบอก เป็นของเขาอะมันคือซื้อทางด่วนให้กับตัวเอง แล้วเราก็ลองเราไม่ต้องไปอ้อมโลกมาเพื่อที่จะมา ไปลองเองอะที่จริงอะสามารถไปทำได้ แต่บางคนอะ เรื่องของเวลาของแต่ละคนน่ะความฝันเวลาของแต่ละคนน่ะป๊อปชอบมากๆคำนี้ว่าเวลาของคนเรามันสามารถมีจำกัดบนโลกนี้ และบางอย่างอะมันเราไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลากับอะไรที่มัน เราบางอย่างอะเขามีมาให้แล้วเหมือนหลอดไฟเหมือนอะไรแบบเนี้ยเขามีมาให้แล้วแต่วันหนึ่งอะเราจะไปแบบทดลองหรือผลิตหลอดไฟแบบเนี้ยมันก็ต้องไปลองใหม่อีกใช่ไหมคะ แล้วอย่างแบบเทคนิคหรืออะไรแบบเนี้ยที่เขาให้มาแบบเนี้ยค่ะ บางอย่างอะเราสามารถแบบ ซื้อย่นระยะทางลัดให้กับตัวเองอะ แล้วก็ ลองเราไม่ต้องไปลองผิดเราลองถูกในเส้นทางนี้ได้เลยแล้วที่เหลือในของวงการเทรดอะ เราก็แค่กลับมาพัฒนาตัวเอง กลับมา heal ตัวเองกลับมาพาตัวเองให้มันแบบ สูงขึ้นให้มีศักยภาพพร้อมรับกับเงินจำนวนที่อยู่ในตลาดนี้เพราะตลาดนี้มีความมั่งคั่งเหลือเฟืออยู่แล้ว ถ้าทุกคนลองสังเกตนะคะว่าเวลาเรามาเทรดอะ ขนาดกดเทรดมั่วอันนี้เคยพูดเนาะขนาดตอนแรกๆที่เราไม่เคยรู้อะไรเลยใช่ไหมคะแล้วมากดเทรดอะกดเทรดแบบมั่วเรายังสามารถเห็นตัวเงินอะ คือตอนที่มาเริ่มเทรดอะ ทุกคนอะจะเห็นว่าเฮ้ยมันสามารถทำได้นะขนาดแค่กดพอร์ตทดลองโดยที่เรายังไม่ได้มีความรู้อะไรใช่ไหมคะยังเห็นว่าเฮ้ยเงินจำนวนนี้แล้วคุณเป็นแบบเนี้ย อันเนี้ยเพราะว่าในมุมมองคนอื่นน่ะก็น่าจะเห็นในทิศทางเดียวกันอาจจะเป็นเพราะอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ทุกคนน่ะเดินเข้ามาในตลาดเทรดแล้วต้องการที่จะ ทำเงินกับตลาดตรงนี้ แล้ววันหนึ่งอะถ้าเรามีความรู้เราไม่ต้องไปลองผิดเราลองถูกโดยที่ เราสามารถ ซื้อทางลัดให้กับตัวเองแล้วก็เรียนรู้จากคนที่เขาประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้หรือว่า ป๊อบเชื่อว่านะคะแต่ละคนที่ผ่านมาบนโลกเนี้ย ทุกๆคนน่ะป๊อบอะเป็นคนชอบฟังผู้ใหญ่หรือว่าชอบคนที่อ่านหนังสือคนที่สำเร็จเพราะว่าพวกนี้นะคะกว่าเขาจะมาเดินมาถึงจุดเนี้ย ป๊อบเชื่อว่าเขา เจ็บบาดแผลโชกโชนตัวเองมาขนาดไหนอะเขาถึงจะถ่ายทอดมาเป็นหนังสือ1เล่ม230บาทหรือ290บาทเพื่อมาให้เราอ่าน แล้วป๊อปก็เชื่อว่าแบบสิ่งเนี้ยพอเราไปอ่านมันสามารถย่นระยะความสำเร็จเราได้ไม่แปลกหรอกค่ะทำไมเขาถึงบอกว่าอยากสำเร็จหรืออยากเป็นคนแบบไหนให้เราพาตัวเองไปอยู่กับสังคมแบบนั้นเราอยากแบบ เป็นคนแบบร้อยล้านก็พาตัวเองไปอยู่กับสังคมร้อยล้านแบบเราอยากเป็นคนที่เก่งขึ้นก็พาตัวเองไปอยู่กับสังคมที่เก่งขึ้นแบบนี้ค่ะตัวเรามันก็เลยเป็นตัวขับเคลื่อนที่จะชี้ชะตาหรือชี้กำหนดตัวเองว่าจะเป็นรูปแบบของแบบไหนของแบบชีวิตเราได้แบบเนี้ยอันเนี้ยคือป๊อปก็แชร์เนาะว่าตัวเราอ่ะทั้งหมดอ่ะกลับมาแล้วมนุษย์เราอ่ะชอบหลงลืมไม่รวมถึงแค่แบบมนุษย์เราค่ะตัวป๊อปเองอ่ะก็เคยแบบหลงลืมว่าเฮ้ยสิ่งนี้นะบางอย่างในตัวเราอ่ะมันมีนะตัวเรามันสามารถทำได้นะแล้วเป็นมันเป็นได้มากกว่าที่เป็นนะ แล้วแค่กลับมาเห็นตัวเองกลับมาดูตัวเอง ส่องกระจกกลับมาส่องกระจกตัวเองกลับมาดูตัวเองแล้วแบบที่จริงตัวเราเนี่ยมันไปได้มากกว่าที่ไปอีกนะ บางอย่างเนี่ยโอ้โฮ ตัวเราอะสามารถเป็นได้มากกว่าแบบพลังช้างสารมากๆนะคะ อะไรที่เราว่าเฮ้ยเหมือนจะทำไม่ได้นะแต่ลองไปทำดูแล้วลอง ก้าวข้ามจาก comfort zone ดูค่ะจะเห็นว่าโอ้โฮตัวเราอะไปได้ไกลไปได้ ดีไปได้ยอดเยี่ยมกว่าที่แบบเป็นอยู่อะอันเนี้ยคือป๊อปบอกเลยว่าตัวเราเท่านั้นคือตัวขับเคลื่อนทุกอย่างในชีวิตนะคะอยากเป็นคนแบบไหนรูปแบบหน้าตาคนแบบเราอยากเป็นคนแบบหน้าตาแบบไหนเราอยากมีฐานะยังไง เราอยากมีวิถีชีวิตยังไงอย่างเนี้ยค่ะสามารถใช้ตัวเราทั้งหมดได้เลยเนี่ยนะคะสวัสดีค่ะพี่ชีเอมสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะนะคะอันนี้แบบพอแบบโอ้ ไปๆมาๆนะคะก็คือแบบเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะมาแชร์เรื่องนี้เนาะแบบว่าตัวเราคือตัวขับเคลื่อนทั้งหมดนะคะวันนี้เนาะ ทุกอย่างสามารถกำหนดได้หมดเลยนะคะแล้วเย็นวันนี้นะคะเย็นวันนี้พี่เขานะคะก็แชร์เรื่องว่าตัวเราอะ พอวันนี้ป๊อปจะไลฟ์หัวข้อนี้นะคะตัวเราคือตัวขับเคลื่อนนะคะแล้วพี่เขาอะที่ว่ารู้จักกันคือแบบพี่เขาจะเป็นสายแบบว่าเหมือน work กับข้างในตัวเองเยอะอะไรแบบนี้ค่ะคือเขาก็มาแชร์นะคะช่วงเนี่ยค่ะก่อนขึ้นไลฟ์เนี่ยพี่เขาก็มาแชร์ว่าตัวเราอะสามารถเป็นคนที่กำหนดทิศทางชีวิตตัวเองได้ทั้งหมดเลยอยากเป็นยังไงอยากมีคุณภาพชีวิตยังไงอยากเป็นคนแบบไหนนะคะอยากเดินไปยังไงรูปแบบแบบเนี้ย ตัวเราทั้งหมดเลยเป็นตัวกำหนดขับเคลื่อนทั้งหมดเลยคือป๊อปบอกโอ๊ยตรงมากๆตรงกับหัวข้อวันนี้มากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะนะคะ โอ๊ยกราฟดันมาแล้วนะคะ ดูนะคะว่าถ้ากราฟนะคะไปในทิศทางไหนเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้มีเลือกตั้งนะคะคนที่เข้ามาใหม่นะคะพรุ่งนี้มีเลือกตั้งประธานาธิบดีนะคะเดี๋ยวดูว่าคืนนี้นะคะกราฟจะวิ่งจวดจ้าดไหมนะคะเพราะว่าแบบว่าเขาเป็นประเทศมหาอำนาจนะคะเขาก็เลยแบบว่ามี ส่ง คนทั่วโลกอะจับตามองนะคะจับตามองเนาะว่าเฮ้ยจะไปทิศทางไหนแล้วก็นะคะเพราะว่าทองคำเราคู่กับเงิน USD นะคะก็เลยต้องดูก่อนนะคะมีการสังเกตก่อนนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็ถ้ากราฟนะคะดันลงมาข้างล่างเลยนะคะดันลงมาข้างล่างเนาะ แต่มันเป็นขาแบบที่จริงอะนะคะช่วงนี้กราฟกดหัวต่ำมากนะคะ นี่ นะคะ ลองดูนะคะว่าไปตามแผนของเรานะคะดูเนาะแบบนี้จริงกราฟกดหัวลงมาเรื่อยๆก่อนนะคะช่วงนี้ที่จริงเทรนโดยรวมอะค่ะ กราฟอะเป็นเทรนขาขึ้นนะคะแต่ช่วงแบบ ตั้งแต่ที่มีข่าวมาเนาะวันพฤหัสเนี่ยนะคะเนี่ย3แท่งนี้นะคะเป็นตัวบอกว่ากราฟกดลงมาก่อนนะคะกราฟกดลงมาก่อนนะคะโอเคอันนี้ก็ดูไปตามแผนก่อนเนาะถ้ากราฟวิ่งนะคะนู่นแหละค่ะน่าจะวิ่งช่วงประมาณ2 ทุ่ม3 ทุ่ม3 ทุ่มนู่นแหละค่ะก็ดูไปตามแผนนะคะโอเคแคปแผนไว้นะคะแคปแผนไว้นะคะวันนี้มาแบบมาไลฟ์แบบว่าอันนี้ ให้แบบหอมปากหอมคอนะคะถ้ายาวไปเกินเวลาคนที่มาฟังไลฟ์แบบเก่าหรืออะไรแบบนี้นะคะเขาก็จะนานไปเนาะโอเคค่ะแคปแผนไว้นะคะแคปแผนไว้นะคะแผนแรกนะคะถ้ากราฟนะคะดันขึ้นนะคะต้องเหนือ247 2745ขึ้นไปนะคะ2745.50นะคะขึ้นไปก่อนนะคะแล้วก็ค่อย buy ขึ้นไปเนาะเพราะว่าด้วยความที่นะคะถ้าจะเป็น2743 44แบบนี้ค่ะ2744ไปแบบนี้บางทีแบบตลาดอเมริกานะคะเขาชอบไปทิ้งไส้ก่อนนะคะ แล้วนะคะ 2745.50 ก่อนนะคะค่อย buy ขึ้นไปกราฟแบบรอกราฟยืนยัน confirm ก่อนนะคะสวัสดีค่ะพี่แววดาวนะคะไม่ได้เข้ามาฟังหลายวันไปทำธุระมานะคะสามารถย้อนไลฟ์ได้เลยนะคะพี่แววดาวสวัสดีค่ะนะคะสามารถย้อนไลฟ์สดได้เลยนะคะ แล้วนะคะ ตลาดอเมริกาบางทีเขาไปทิ้งไส้แล้วก็แบบว่าเหมือนเขามีการสับขาหลอกได้นะคะเวลาแบบว่าเทคนิคขัดใจอาจจะต้องแบบว่ารอดูแรงกราฟ confirm ก่อนพวก M1 อะไรแบบนี้ค่ะ confirm ว่าเฮ้ยมันจะขึ้นไปจริงๆแล้วนะอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็นะคะ ถ้ากราฟนะคะลงมานะคะแผนแรกเมื่อกี้เราก็คือถ้ากราฟเหนือ 2745.50 ค่อย buy ขึ้นนะคะอันนั้นเป็นการ confirm ขึ้นจริงๆนะคะเป็นการ confirm ขึ้นจริงๆแต่ว่าถ้าแบบว่ากราฟนะคะดันลงมานะคะถ้ากราฟยังไม่ขึ้นกราฟดันลงมาปุ๊บแบบนี้นะคะเขาต้องมาเด้งที่รับแรกของเราอยู่แล้วนะคะ2730 27นะคะ2727แบบนี้นะคะโซนแรกนะคะที่เขาจะเด้งก่อนนะคะ แต่คืนนี้รอดูก่อนว่าทิศทางของกราฟจะไปยังไงนะคะมาช้ายังดีกว่าไม่มาโอเคค่ะสุดยอดเลยค่ะนะคะสามารถย้อนกลับฟังไลฟ์เดิมได้นะคะตอนต้นไลฟ์ได้นะคะโอเคค่ะก็นี้ให้แผนนะคะ วันนี้นะคะแชร์เรื่องตัวเราคือตัวขับเคลื่อนนะคะไปเนาะอันนี้แบบวันนี้ก็ให้มาจากประสบการณ์ด้วยนะคะแล้วก็สิ่งที่ตกผลึกนะคะสิ่งที่ตกผลึกมาให้นะคะว่าเฮ้ยมันแบบนี้นะมันดีมากๆเลยนะคะตัวเราเนี่ยค่ะ โอเคค่ะอันนี้ก็ให้แผนไว้เนาะแล้วก็แผนที่เมื่อกี้นะคะถ้ากราฟดันลงมาเนาะก็ค่อยรอแบบ buy โซนนี้ได้นะคะ2730นะคะ2730จดได้เลยนะคะ โอเคค่ะใครที่เข้ามาทีหลังสามารถย้อนไลฟ์สดดูได้เลยนะคะสามารถย้อนดูไลฟ์สดได้นะคะวันนี้ก็อย่าลืมทำตามแผนนะคะจดแผนเก็บแผนไว้ก่อน โอเคค่ะคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะสวัสดีค่ะ